สวัสดีครับทุกค
สวัสดีคร
น สวัสดีครัับ
บ
พร้อมเนาะ ใช่ อ่ะเบาๆสิ อย่าพูดเสียงดัง
อ่ะปีที่แล้วยังมาแบบพวกเราอัลฟาอยู่เลยเนาะจำได้ไหม
อ่ะโอเคค่ะ
ว้า
จำได้ครับ
ปกติจำได้ว่าตอนนั้นคือกล้องต้องถอยออกไปเยอะๆเลยป่ะครับเพราะว่าเพื่อนเยอะเกิน
ใช่เพราะเรา
<laughs> ปีนี้ก็ไม่ต้องขยับเยอะแล้วนะครับผม
อืม เหลืออยู่5 คนครับ
ค่อนข้างเหงา
ถามก่อนเลยวันนี้เป็นไงบ้างคะวันนี้ได้ขึ้นโชว์เวทีนี้
อืม
ก็รู้สึกดีใจมากครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยอย่างที่บอกว่าปีที่แล้วเรามาในฐานะเด็กฝึกใช่ไหมครับปีนี้ก็ได้กลับมาในฐานะศิลปินได้โชว์เปิดเหมือนเดิมเลยครับแต่ก็ความสนุกเหมือนเดิมเลยครับพวกเรา5คนก็ทำให้เวทีแบบมันรู้สึกเต็มอิ่มแบบในระยะเวลาแค่ไม่กี่นาทีก็อยากให้ทุกคนนะครับที่ได้มาฟังเพลงอื้มๆของพวกเราเนี่ยมีความสุขกลับไปครับผม
อืม
แต่ว่าวันนี้ก็คือชุดเลโก้ก็คือแซ่บไม่เบา
อันนี้คือไมค์มันบังหรือเปล่าฮะ
เอ๊ะ
เฮ้ยเอาไม้ลงไหมเอาไม้ลงไหม
เดี๋ยวก็ต้องเดินอ้อมมาทางนี้หรือเปล่าสักนิดนึงไหม
เก็บไว้ก่อนก็ได้ครับผม
โชว์
<laughs> รอดูบน stage เนาะ
ค่ะเราเนาะไปขึ้น stage มาแบบเพิ่งผ่านมาหยกๆนะ T-Pop
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
อือหือ
จริงๆก็สนุกมากๆเลยครับเพราะว่าพี่ๆ T-Pop เขามีพี่พี่ศิลปินที่ไปงาน T-Pop คอนเสิร์ตเนี่ยเยอะมากๆเลยแล้วเขาก็
อืม
โชว์กันแบบดุเดือดมากๆพวกเราก็พร้อมจะไปแบบสนุกกับทุกคนอยู่แล้วครับแล้วก็ทำให้เต็มที่มากๆเลยอย่างที่พวกเราเคยทำ
ใช่
แต่เสียงแบบว่าเสียงชื่นชมกันแบบว่าโชว์โอ้โห
อืม
อะไรแค่นี้คือมันมากเป็นยังไงบ้างคะได้เข้าไปแบบอ่าน
อืม
feedback บ้างไหม
จริงๆมีแอบอ่านอยู่เนาะ
แอบอ่าน
อ๋อ
แอบอ่านแอบอ่าน
อ๋อ
อ่านทั้งคืน
แอบอ่านแบบแม่ดูอยู่แอบใต้หมอนอ่านเลย
แอบอ่าน
ห้ามไม่ใครเห็นว่าเราแอบอ่านนะครับแต่จริงๆพวกเราเวลาไปโชว์ที่ไหนก็จะมีแบบไปดู
อืม
feedback อยู่แล้วครับว่าแบบเป็นยังไง
อืม
ปลื้มไหมคะที่แบบว่าแบบเอ้ยเราได้ขึ้นแบบเวทีใหญ่ๆแล้วคือทุกคนก็แบบเหมือนรอดูวันนั้นก็คือแบบแฟนเพลงแบบทั้งแบบเพลงทั้งแฟนเราด้วยแล้วก็ แฟนศิลปินวงอื่นด้วย
แฟนเราด้วย
ใช่ครับก็อย่างที่บอกเลยครับว่างาน T-POP ล่าสุดที่พวกเราไปครับก็เป็นครั้งแรกของพวกเราเลยครับที่ได้ไปออกงานของ T-POP Concert Fest ซึ่งผลตอบรับก็คือพวกเราคุยกันเลยครับว่า เสียงแฟนคลับคือดังทะลุ in-ear เข้ามาเลยแบบทุกคนร้องเพลงอืมๆกันได้ทุกคนร้องเพลงเลิกกับเขาเดินเหงาเป็นเพื่อนได้ครับก็ดีใจมากเลยครับที่ได้ผลตอบรับที่ค่อนข้างที่จะ
อืม
happy เพราะว่าตรงนั้นก็มีทั้งแฟนคลับ วง T-POP วงอื่นเหมือนกันใช่แต่เขาก็ร้องเพลงเราได้ก็เพลงเราก็ดังเหมือนกันนะครับอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันอยู่
อืม
ใช่ไหมครับพี่หง
ก็ดีใจ
แล้วเราดังด้วยไหมตอนนี้เราดังแล้วยังเรา
โอ้
famous หรือยัง
เคยมาหน่อยไหม
เราจะตอบแบบไหนดีถ่อมตัวไหมถ่อมตัวหน่อย
เอาแบบถ่อมตัวเลย
ก็ รอดูกระแสต่อจากนี้แล้วกัน
ครับผม ก็
เอาตัวรอด
ยินดีมากๆครับโอ้โห
แล้วอย่าง
แต่หลังจากนี้เหมือนแบบว่างาน festival ที่ไหนก็จะมีชื่อ LYKN ขึ้นมาด้วยตลอดเลยนะเป็นยังไงบ้างแบบเราคือแบบหนึ่งในศิลปินที่แบบทุกคนให้การยอมรับแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โห อืม
เป็นหนึ่งในกลุ่มที่ได้
ว้าว
T-Pop
โอ้โห
จริงๆก็ดีใจครับที่แบบได้เป็นส่วนหนึ่งของวงการ
ยังไง
T-Pop นะเพราะว่าวงการ T-Pop เนี่ยก็คือโหมีรุ่นพี่หลายวงมากแล้วแต่ละวงคือแบบมีเสน่ห์ของตัวเองมากๆแล้วก็เก่งกันมากๆเลยแล้วก็รู้สึก
เยอะมาก
อืม
ว่าอยากจะเป็นอีกหนึ่งสีสันให้กับวงการ T-Pop แล้วก็ผลักน้องๆไปข้างหน้า
อืม
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้LYKN
ใช่เพราะจริง
ด้วย
ใช่เพราะจริงเราคือน้องใหม่นะครับในวงการก็คือเวลาทุกครั้งที่มีคล้ายๆเหมือน T-Pop ครับก็คือเราจะไปดูพี่ๆศิลปินแบบว่าคอย perform อะไรเงี้ยอยากดูว่าทำไมเขาเก่งกันจังเลยอะไรเงี้ยใช่เพราะ
ใช่
อืม
ว่าเราเห็นมาแบบตั้งแต่เรายังไม่เป็นศิลปินเงี้ยแล้วเราก็ชอบมากๆที่แบบว่าเขาได้ perform
อย่างแต่ก่อนเราเห็นน้องๆนะแอบเจอน้องๆตามแบบว่างานคอนเสิร์ตเกาหลีบ้างอะไรบ้าง
ครับ
อืม
ตอนนี้เราได้ขึ้น stage แบบหลาย stage แล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้ก็
แบบความฝันที่แบบเคยฝันไว้อะไรเงี้ย
ดีใจมากๆเลยครับรู้สึกว่าเราขึ้น stage บ่อยมากเดือนนี้ แต่ว่าแบบว่าเหมือน
คือดีใช่ไหม
ดีดีดีครับ
ดีแล้วครับดีแล้วดีแล้ว
อยากอยู่บน stage นานๆครับเหมือนแบบ
นี
เหมือนครั้งที่แล้วก็มีแค่ไปสามเพลงรู้สึกว่ายังไม่จุใจขนาดนั้น
่
ก็แบบว่าอยากจะอยู่บนนั้นนานๆอะไรเงี้ยครับผม
เราติดตามกัน
งั้นซิงเกิลต่อไปเมื่อไหร่คะ
โอ้
อุ้ยเราตรงอย่างนี้เลยนะครับ
ถามตรงๆเลยเนาะ
สำหรับซิงเกิลต่อไปครับพี่วิลเลียม
ครับก็จริงๆเร็วๆนี้แน่นอนครับ
เอ้ยคุณอย่าอ้ำอึ้งดิ
ไม่นานนี้เนาะ
คือผมบอกว่าอาจจะแบบเป็น color ใหม่ๆที่แบบว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เคยฟังไม่เคยดูครับผมก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนได้ลองทำสิ่งใหม่ๆเหมือนกันเช่นบางคนไม่ถนัดอะไรหรือว่าถนัดอะไรก็แบบได้ทำมันออกมาใช่
ใช่ ใช่ครับกับซิงเกิลนี้นะครับก็รู้สึกว่าพวกเรา LYKN ยังคงสนุกกับการได้ลอง explore อะไรใหม่ๆครับเลยเชื่อว่าผลงานที่ทุกคนจะได้เห็นต่อจากนี้ในเร็วๆนี้นะครับก็น่าจะมีความสุขแล้วก็น่าจะภูมิใจในตัวพวกเราเหมือนกันครับเพราะว่าพวกเราภูมิใจกับผลงานชิ้น
อืม อืม
เร็วแค่ไหนคะ
นี้เหมือนกันครับ
โอ้โห
เออ
เออ
พรุ่งนี้มีอะไรนะพรุ่งนี้อะไรนะ
จริงๆจะปล่อยแล้วนะตอนเย็นเย็นนี้หรือเปล่า
เย็น
โอ้
เราก็ไม่ให้ความหวังเขาโอ้
ไม่เราพูดไปเรื่อย
นี่
โห
เราเน้นพูดไปเรื่อย
งั้นพี่ว่ามาสักท่อนเลยไหมถ้างั้นถ้าจะไวขนาดนี้
เออพี่แกงอยู่ตรงนู้น
คือทุกครั้งที่เราบอกว่าเร็วๆนี้เนี่ยมันเร็วจริงๆนะแบบ
เร็วจริง
ใช่
อ่ะถามถึงเวทีใหญ่ ที่กำลังจะขึ้นเลย Octopop
อืม
โอ
อ๋อ้
อันนี้คือใหญ่มากเออยังไงซิ
เหมือนปีที่แล้วเขาจัดราชมังเนาะแล้ว
ก็เป็นอีกหนึ่งเวทีเนาะ ใช่
อ่า
เสียดายโอ้โหแต่ปีนี้ก็มาจัดธันเดอร์โดมรู้สึกว่า
ก็ใหญ่ไม่แพ้กัน
ก็ใหญ่ไม่แพ้กันไปลองสนามนิดนึงอะไรอย่างนี้โอ้โห
ลองสนามนิดนึง
ถือว่าเป็นการซ้อมเนาะ
ใช่ใช่แต่ว่าก็ครับตื่นเต้นมากๆก็เป็นอีกงานใหญ่เหมือนกันที่แบบมีศิลปิน
ก็
T-Pop รวมถึงศิลปินเกาหลีด้วยครับที่มารวมตัวกันอยู่ที่ธันเดอร์โดมครับผมก็ พวกเราก็จะเตรียมตัวไปอย่างดีครับเพื่อให้แบบว่าส่งต่อความสุขให้กับทุกคนครับผมที่ไปดู
ก็ฝากถึงชาว Octopian ที่ไปงานวันนั้นด้วยนะครับก็ถ้า LYKN ขึ้นแล้วก็อย่าลืมมากรี๊ดหน่อยนะครับผม
อ่า
เย้พวกเราก็สัญญาว่าจะนำโชว์ดีๆไปให้ทุกคนดูครับผม
<laughs>
อย่างเพลงพิเศษที่เราขึ้นมาสองเวทีแล้วเนอะ คู่กันใช่ไหม
ครับผม
อืม
จะมีเพลงไหนพิเศษสำหรับเวทีนี้หรือเปล่า
โอ้โห
ใบ้ใบ้หน่อย
ผมใบ้ครับ
ไหว้ว่า
ตีลังกาใบ้หน่อยเร็ว
ว่า
ตีลังกา
ตีลังกาปะ
<laughs>
เออเป็นท่าไหมตีลังกาทั้งสองตลบ
อ่ะไปเป็นท่าไหม
สอง
หนึ่งสอง
หนึ่ง
สัก
สาม
เอ้ย
รู้แล้วรู้แล้ว
รู้เลยเหรอ
ทวิตแป๊บนึง
เพลงห้ามใจนะครับว่าไม่ใช่
ไม่ใช่
โอ้แน่แน่เอาให้งงไว้ก่อนเอาให้งงไว้ก่อนรอดูครับรอเจอกันที่Octopop ครับ
เฮ้ย
อืม
ดูหน้าเป็นเรื่อง
ถามซิซี่ก่อนตอนนี้
โอเค ตอนนี้ทุกคำพูดของเรามีผลต่อสิ่งมาก
ไอเรียวรออยู่ข้างใน
ตัวไม่ถูกตอนนี้ครับ
อยากคิดว่าแบบอันนี้แอคแฟนที่ได้เห็นอะไรเงี้ยเขาจะเป็นยังไง ถ้าเราปล่อยเพลงใหม่ๆมา
อ่ะตุ้ยตุ้ยสักหนึ่ง react
อะไรนะ
ตุ้ยสักหนึ่ง react
สมมตินะสมมติว่าอ่ะ
สมมติ
แต่แฟนๆดูอ่ะสมมติปุ๊บ
ดูเพลงใหม่เหรอ
เพลงใหม่ โอ้โหอ่ะนัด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 
เอาพี่นัทสมมติปุ๊บ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรยิ้มอยู่
เอาแล้ว
digital footprint
เรียกว่าสองคนนี้มีความใกล้เคียงครับ
อ่า
แต่คือฝั่งนี้จะเฉลยเลย
งั้นเราไป
เราเอาไงนะ
อันนี้เวลาสื่อเยอะขนาดไหนครับผม กลัวจังเลย
น้องเตรียมจะร้องเพลงใหม่แล้วนะ5 นาที
ตอนนี้คือถ้าถามอีกนิดก็น่าจะไปแล้วนะครับ
เริ่มหลุดไปเรื่อยๆแล้ว
พี่ถามนิดนึงสิแบบว่าเราชอบแบบว่าเหมือนตีลังกา
อ่า
บนเวทีอะไรอย่างนี้เนาะ กี่คือกี่ตลบนะ
อ๋อ
อย่างเลโก้ก็3ไหมต่ำ
อ่า
อย่างเพลงอืมๆก็ 3 ครับผม
เพลงหน้ากี่เท่าไหร่ดี
30เอ้ย
ๆโดนตบหรือเปล่านะ
<laughs> ก็เอาอาจจะมีเรื่อยๆครับผมก็อยาก improve skill ของตัวเองไปให้ได้มากมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันครับ จาก 3 เป็น 5 เป็น 5 จาก 7 ไปเรื่อยๆครับผม LYKN ไม่อยู่กับที่อยู่แล้วฮะ
โอเคอ่ะฝากค่ะฝากวงเราซิงเกิลแล้วก็ stage ต่อๆไป
ก็ฝากพวกเรา LYKN ทั้ง 5 คนด้วยนะครับ กับเพลงเลิกกับเขาเดี๋ยวเหงาเป็นเพื่อน May I แล้วก็เพลงอืมอืมซิงเกิลล่าสุดของพวกเรานั่นเองนะครับ และเร็วๆนี้นะฮะก็จะมีซิงเกิล3ของพวกเราแล้ว ก็รอติดตามได้ที่ LYKN Official นะครับผมกับ YouTube Riser Music นะครับแล้ว รอติดตามพวกเราแน่นอน
เจอกัน
เจอกันครับทุกคนขอบคุณครับ
นะครับ